รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการคิดดีทำดีวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับคุณสุพจน์โคมณี ซึ่งเป็นเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ โดยที่เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน และเขาก็มีความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างดี รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันได้ในช่วงหน้าครับ
ด้วยแนวคิดของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ก็คือเรื่องของทฤษฎีใหม่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง แม้กระทั่งเรื่องของหลักการทรงงานต่างๆ ที่เราติดไว้ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าท่องจำ
ค่ะ
แต่หากแต่ว่าเข้าใจก็นำมาประยุกต์สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้มาเนี่ยท่านให้มาเป็นแนวทางหรือกรอบวิธีคิด
ศูนย์การค้า Paradise Park ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดงาน Paradise Park สดุดีเทิดไท้องค์ราชัน ตามรอยพ่อวิถีพอเพียง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 โดยจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านต่างๆ พร้อมรวบรวมสินค้าจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 6 แห่ง มานำเสนอโครงการพัฒนาอาชีพ แนะนำให้ความรู้ความสำคัญของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรามีมะม่วงน้ำดอกไม้และผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรมาวางจำหน่าย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีนำปลาสวยงามและสัตว์ทะเลมาจำลองในรูปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเปิดให้ชมอย่างใกล้ชิด ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีนำสินค้าผลิตภัณฑ์จากป่านและสอนนารายมาจำหน่ายในราคาพิเศษ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนครนำผ้าย้อมครามผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของโครงการมาสาธิตวิธีการทำพร้อมจำหน่ายผ้าเนื้อดี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองจังหวัดนราธิวาสนำผลิตภัณฑ์จากปาหนันพร้อมทั้งพืชท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้จังหวัดเชียงใหม่นำผักเชียงดาพื้นท้องถิ่นที่มีสรรพคุณล้ำเลิศทางด้านสุขภาพมาสาธิตการปลูกและศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษมาร่วมจัดแสดงและสาธิตการปลูกมะนาวนอกฤดูสำนักงานกปร.ตระหนักถึงความสำคัญของพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงนำโครงการพระราชดำริต่างๆเผยแพร่ไปสู่ประชาชนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการคิดดีทำดีวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่ป่ายืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือสวนของคุณสุพจน์โคมณี เกษตรกรที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการทำการเกษตรของตน รวมไปถึงนะคะ ยังเผยแพร่ความรู้ที่ตนเองได้คิดค้นทดลองจนประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ ซึ่งมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสานต่อแนวพระราชดำริ ซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ จะมีอย่างไรนั้น เราจะไปพูดคุยกับคุณสุพจน์ในเรื่องนี้กันค่ะ
ภูเขาแผ่นดินสุดช้ำต้นไม้สายน้ำกลับเสื่อมสลายแหล่งที่เคยสมบูรณ์ก็กลาย เหมือนมีเงาร้าย ทำลายเนื้อดินไหลน้ำ
ตอนนี้นะคะต่ายก็อยู่กับคุณสุพจน์โคมณีปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงสวัสดีค่ะคุณสุพจน์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะให้คุณสุพจน์นะคะ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงก่อนที่จะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
ช่วงวัยหนุ่มเนี่ยมันมีความคิดอันหนึ่งก็คือมีความคิดว่าเออเรามาทำทีละเล็กละน้อยเมื่อไหร่มันจะร่ำจะรวย
ค่ะ
ทำมากๆแล้วมันจะได้มากเพราะนั้นก็คือในช่วงนั้นเราไม่มีวิธีคิดในเรื่องของการทำบัญชีหรือแม้กระทั่งในเรื่องการเกษตรมุ่งเน้นก็คือต้องการผลผลิตให้มากและจะมีรายได้
ค่ะ
ก็ตัดสินใจไปทำไร่ข้าวโพดนะฮะที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยโดยวิธีใช้วิธีเช่า
ค่ะ
อาชีพในการเกษตรเนี่ยการเกษตรมันผูกติดกับธรรมชาติ ขยันอย่างเดียวไม่สามารถจะนำไปสู่ถึงความร่ำรวยได้แน่นอนภัยจากธรรมชาติที่มันมากระทบเนี่ยบางปีก็แล้งบางปีก็น้ำท่วมแมลงลงแม้กระทั่งในเรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้การเกษตรที่ทำในขนาดใหญ่เนี่ยมีความเสี่ยงสูงแต่การล้มครั้งแรกเนี่ยมันเจ็บปวดมากที่สุดนะเพราะว่าเราต้องเป็นหนี้เป็นสินที่มากมาย จนสุดท้ายเนี่ยนะครับ ต้องขายที่ดินที่แม่ยกให้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยใช้หนี้เข้าไปแต่ว่าปรากฏว่าหนี้สินไม่หมดเนี่ย แล้วสิ่งหนึ่งที่มันต้องทำต่อไปคือเราต้องการเงินเนี่ยมันไม่มีโอกาสละจากการไม่มีทุนนะ
ไม่มีทุนแล้วตอนนั้นค่ะ
ก็เลยต้องกลายไปเป็นจับกังที่ร้านเถ้าแก่เดิมนะครับความล้มเหลวของผมเนี่ยมันได้สอนตัวเองขึ้นมากมายจากการที่เราทะเยอทะยานคิดว่าทำมากๆแล้วมันจะรวยเนี่ยมันทำให้เราต้องหยุดคิด
ค่ะ
ว่าที่ผ่านมานี่เราคงไปไม่รอดแล้ว ก็เลยต้องกลับมาทำเรื่องเล็กๆแล้ววันนั้นก็เป็นเรื่องราวอันหนึ่งที่เดินเข้าไปสู่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทเจ้าอยู่หัวคิดว่างานที่พระเจ้าอยู่หัวทำคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงบ้างหรือว่าแม้กระทั่งทฤษฎีของพระองค์ท่านเนี่ยคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรา นะแต่พอมันล้มลงมาเนี่ยเราต้องเริ่มคิดแล้วก็เดินไปที่จังหวัดแล้วก็ให้คน ข้าราชการเนี่ยเขาพาเราไปดูงานไปเรียนรู้กับคนที่เขาประสบความสำเร็จเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไปดูศูนย์เรียนรู้ต่างๆแม้กระทั่งเดินทางไปดูศูนย์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
หลังจากที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างคะ
เริ่มต้นจากการทำเกษตรผสมผสานเพียง5ไร่ ผ่านไป1ปีเนี่ยเราได้พบว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานตามที่ในหลวงพูดเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องราวเหล่านี้มันทำให้เราเห็นว่าถึงแม้เราจะมีรายได้ไม่มากพอในขณะที่เริ่มต้นแต่มันทำให้เห็นว่าเราเริ่มมีอาหารที่จะมาบริโภคในครัวเรือน
ค่ะ ค่ะ
เพราะสิ่งที่เราจะปลูกเนี่ยเราปลูกขึ้นมากินเหลือแล้วเรานำไปขายมันได้เห็นลู่ทาง
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะปีประมาณ37เนี่ยเราได้ปรับขึ้นไปอีกเป็น10ไร่ตอนนั้นทำเป็นไร่นาสวนผสมแล้วปี2541เนี่ย เราได้ปรับที่ดินครั้งใหญ่ก็คือ20ไร่เลย นั่นก็คือ
อื ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเนี่ยเอาเข้ามาทำในเรื่องของทฤษฎี ซึ่งเป็นทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ทฤษฎีใหม่ที่เราทำ20ไร่เนี่ยในบ้านหนองข่อยเนี่ยก็มีในเรื่องของหนึ่งก็คือเราก็ทำในเรื่องของน้ำ 30% นะฮะเรื่องของนาข้าว
ค่ะ
30% แล้วขณะนั้นไม้ผล ยังมีโอกาสอยู่ มันก็ทำไม้ผลอยู่หลายตัวอย่างเช่นฝรั่งเนี่ยปลูกปีนึงก็ประมาณสัก 40-50 ตัน นะที่เราได้เนี่ยแล้วก็มีที่อยู่อาศัยอยู่ประมาณสัก 10% ก็คือ2ไร่เนี่ย ผ่านมาเพียง6ปีนะฮะ หนี้สินที่มีกับธกส.เนี่ย700,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ปลดหนี้ปลดสินได้ก็เพราะการเกษตรแต่การกลับมาครั้งนี้ด้วยแนวคิดของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็คือเรื่องของทฤษฎีใหม่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแม้กระทั่งเรื่องของหลักการทรงงานต่างๆที่เราติดไว้ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าท่องจำ
ค่ะ
แต่หากถึงว่าเข้าใจเข้าใจก็นำมาประยุกต์สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้มาเนี่ย ท่านให้มาเป็นแนวทางหรือกรอบวิธีคิดเราจะต้องนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตน
ก็ที่นี่มีทั้งหมด32ไร่นะคะคุณสุพจน์มีการจัดสรรพื้นที่ในการทำการเกษตรอย่างไรบ้างคะ
นะ ขณะนี้เราใช้พื้นที่ดินยังเน้นในเรื่องของการจัดการเรื่องน้ำเป็นอันดับแรก
ค่ะ
นะฮะน้ำที่นี่เราใช้น้ำรวมกันทั้งหมดนะฮะเราก็จะอยู่ที่ประมาณ
น้ำนี่ประมาณสักกี่ไร่ได้คะ ค่ะ
30% หรือ8ไร่นะเป็นหลักนะฮะ
8 ไร่แล้วมีอะไรอีกคะในส่วนของนาข้าวทั้งหมด
นาข้าว ส่วนนาข้าวนี่เราใช้อยู่8ไร่
8ไร่
นะฮะแล้วก็
แล้วก็มีส่วนอื่น
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกไม้ใช้สอยไม้ใช้งานไม้ผลนะครับ
อย่างเช่นอะไรคะไม้ใช้สอยอย่างนี้
ไม้พืชอาหาร ไม้ใช้สอยที่นี่เราก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของ ไผ่ซึ่งสามารถถึงจะเอาหน่อมากินได้แล้วก็ตัวลำนี้ยังใช้ได้นะฮะส่วนไม้ใช้งานนี่เราก็จะเน้นไปที่ต้นยางนะฮะเราใช้ยางนาเป็นหลักนะครับ
ไม้ไผ่ ค่ะ ค่ะ
กรอบนอกของเราใช้กฐินเทพาซึ่งจะต้องไปเป็นทำที่มันเป็นวินเบรกของลมด้วยแล้วก็ป้องกันสารเคมีแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะได้คือตัวกฐินเทพาเนี่ย มันสามารถที่จะนำใบของมันเนี่ยมาทำอาหารสัตว์ได้แล้วมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมร่วงลงมาเนี่ยก็จะไม่ทำให้ดินเสียเพราะว่าพวกนี้จะมีธาตุไนโตรเจนสูง
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ต้นของเขาเนี่ยสามารถทำฟืนถ่านได้ซึ่งมองไปว่าในอนาคตเนี่ย เราต้องพยายามหาพลังงานทดแทนที่มันจะใกล้ตัวเรามากที่สุดนะฮะอย่างอันนี้มันจะแบ่งออกไปแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งสัดส่วนที่4เนี่ยเราก็จะเป็นที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
แล้วก็จะมีในเรื่องของโรงเรือนเลี้ยงไก่บ้างโรงสีบ้างยุ้งข้าวบ้างนะฮะโรงบำบัดน้ำเสียอะไรต่ออะไรเนี่ยคงใช้พื้นที่ในส่วนนี้มากหน่อยก็อยู่ใน8ไร่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะรวมทั้งหมดแล้วนะคะก็32ไร่ในพื้นที่ตรงนี้ที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
32ไร่ ใช่ครับ ครับ ครับ เป็นความภาคภูมิใจอันสูงสุดนะครับเพราะว่าจากการที่เราน้อมนำเอาหลักของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาใช้เนี่ยจนกระทั่งประสบความสำเร็จ จนมีหลายคนเนี่ยนะครับเขาสนใจแล้วก็มาเรียนรู้กับเราเนี่ยนะนั่นเท่ากับว่าเราก็ได้สนองงานของพระองค์ท่านด้วย
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
ทราบมาว่าคุณสุพจน์มีการทำเกษตรแล้วก็เลี้ยงสัตว์ไปด้วยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เช่นไก่ นะไก่ก็จะเลี้ยงน้อยหน่อยเพราะว่าไก่เนี่ยค่อนข้างจะเลี้ยงยากเพราะเขาเป็นไก่ที่ต้องอยู่ในโรงเรือนนะจะเน้นไปที่เป็ด
ค่ะ
เป็ดนี่มันเหมาะกับการเกษตรนะครับเพราะว่าเป็ดเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นตัวช่วยลดต้นทุนในการเกษตรของเราได้อย่างเช่น
เหมาะ อืม
ขี้ของเป็ดเนี่ยเวลาที่เขาลงมาในนาเนี่ยมันก็จะกลับกลายไปเป็นปุ๋ย อันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองเป็ดเนี่ยช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการที่เขาจะไปสามารถไปเก็บหอยกิน ในนาข้าว อันที่สามก็คือเวลาที่เราเกี่ยวข้าวไว้เนี่ยใหม่ๆเนี่ยนะฮะข้าวที่จะร่วงหล่นลงไปในนาเนี่ยนะครับแทนที่มันจะต้องขึ้นมาเป็นภาระให้เราถอนเนี่ยเป็ดก็จะไปเก็บกินเป็นอาหาร
ในนาข้าว
ในขณะที่เขากินเนี่ย
อืม
เป็ดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พิเศษกว่าสัตว์ทั้งหมดนะฮะก็คือขี้ของเขา ขี้ของเป็ดเนี่ยสามารถที่จะย่อยเศษ พวก ฟางพวกอะไรเนี่ยได้เร็วกว่ามูลสัตว์ของตัวอื่น
ทราบมาว่าคุณสุพจน์เลี้ยงปลาด้วยมีวิธีการดูแลอย่างไรคะ
สำหรับการเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับปัญหาของการเลี้ยงปลาก็คือในเรื่องของอาหารซึ่งเป็นต้นทุนในราคาสูงมากซึ่งเกษตรกรไม่ประสบความสำเร็จ นะเพราะว่าได้ซื้ออาหารปลาแต่ที่นี่เราเลี้ยงปลาเนี่ยเราใช้วิธีการผลิตอาหารปลามาใช้เอง
ค่ะ อืม
อันนั้นอาหารปลาที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะใช้ วัสดุหรือว่าสิ่งที่เหลือใช้จากการแปรรูปจากการทำนาข้าว
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีในเรื่องของอย่างเช่นลำอย่างเงี้ยอย่างเรื่องของปลายข้าวสามารถมาทำอาหารสัตว์อาหารปลาได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังจะมีเศษหนึ่งที่เหลือใช้จากครัวเรือน อย่างเช่นน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วนะฮะพวกนี้น้ำมันพืชที่เราใช้แล้วเนี่ยมันมีไขมันอยู่ในนั้น มันเหมาะสมกับการที่จะไปผสมเป็นอาหารปลา แม้กระทั่งในเรื่องของกากมะพร้าวพวกนี้ก็สามารถมาทำอาหารสัตว์ได้
งั้นแสดงว่าคุณสุพจน์ก็ทำสูตรอาหารปลาเอง เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เราต้องมาขอสูตรการทำอาหารปลาของคุณสุพจน์แล้วค่ะ
กี่หนาวกี่ร้อนกี่ฝน คนไทยทุกคนจะดูแลแผ่นดิน รักษาไม่ให้สูญสิ้น เพื่อน้ำดินป่าอยู่คู่ฟ้าไทย วันนั้น
คุณสุพจน์มาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ยไหนบอกว่าจะไปสอนทำสูตรอาหารปลา
อ๋อถ้าจะทำอาหารปลาเนี่ยมันจะต้องเอาข้าวมาแปรรูปก่อนนะครับ
ค่ะ
สำหรับพอเราแปรรูปเราจะได้ข้าวสาร ซึ่งเอาไว้บริโภคในครัวเรือนและก็ทั้งขายนะครับ แต่สิ่งที่ไปทำอาหารปลาได้ก็คือสิ่งที่เหลือจากการแปรรูปอย่างเช่นอันนี้เรียกว่าปลายข้าว
อันนี้คืออะไรคะ ค่ะ
นะส่วนลำที่จะไปทำอาหารสัตว์หรืออาหารปลาเนี่ยก็จะออกไปทางด้านนี้
ค่ะ
นะซึ่งเราเตรียมเข้าไว้แล้วนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเหลือจากการแปรรูปก็จะได้ลำกับปลาย
ค่ะ ก็คือเราเอาข้าวใส่ไปข้างบน
ใช่ครับ
แล้วก็จะออกมา อันนี้เป็นข้าวสาร
ข้าวสาร
อันนี้
ก็จะเป็นปลายข้าว
แล้วก็ลาม
อันนี้ก็จะเป็นลำ ส่วนแกลบนี่จะออกไปด้านนอกเลยนะครับ
ค่ะ
แกลบก็ยังต้องเอาไปใช้เรื่องการเลี้ยงสัตว์ก็คือเอาไปปูเล้าให้มัน นะให้มันขี้ใส่ลงมาแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากัน ก็จะไปทำเป็นปุ๋ยได้อีก
งั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
งั้นเราไปเลยครับ
คุณผู้ชมคะ พร้อมที่จะจดสูตรอาหารปลาของคุณสุพจน์แล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คุณสุพจน์คะ ขั้นตอนการทำอาหารปลาเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
สำหรับวัตถุดิบเนี่ยอย่างเราจะใช้วัตถุดิบที่มันเหลือใช้
ค่ะ
อย่างเช่นอันนี้นะครับจะเป็นกากมะพร้าว
อันนี้ ค่ะ
กากมะพร้าวนี่ทิ้งอยู่แล้ว มันจะมีโปรตีนอยู่ในนี้ด้วยประมาณ 10% แล้วก็มีไขมันที่หลงเหลือจากการคั้นกะทินะครับ
อืม ค่ะ
อันที่ 2เนี่ยก็คือผักตบชวาซึ่งหาง่ายมากในบ้านเกษตรกรนะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
มันก็จะมีโปรตีนอยู่ด้วยนะครับ
อันนี้มีโปรตีน
มีโปรตีนอยู่ไม่น้อยกว่า 10% อีกอันหนึ่งเราจะใช้ลำข้าวครับ
ค่ะ
ลำที่เหลือจากการแปรรูปเนี่ยอันนี้ก็จะมีโปรตีนอยู่ด้วย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราเหลือใช้ก็นำมาทำอาหารปลาได้
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นปลาป่นครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราใช้ทั้งเศษปลาทั้งเศษหอยที่มันมีอยู่เนี่ยเอามาอบ แล้วก็ตากให้แห้งแล้วนำมาบดเนี่ยเราก็จะได้โปรตีนในนี้ 30-40%
ทำไมเราไม่ใช้ปลายข้าวด้วยล่ะคะ
ปลายข้าวที่เราไม่นำมาเป็นส่วนผสมของอาหารปลาเนี่ยเพราะว่าปลายข้าวก็จะมีโปรตีนเท่ากับลำนี่แหละครับ แต่ว่าปลายข้าวนี่มันหนักนะฮะมันจะทำให้อาหารนี่จม
ค่ะ
เราเน้นที่จะทำอาหารให้ลอยเพราะฉะนั้นปลายข้าวก็เหมาะจากการไปเลี้ยงเป็ดบ้างไปเลี้ยงไก่
อืม
ซึ่งไม่ต้องไปทำให้ลอยน้ำ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้เราต้องใส่อัตราส่วนที่เท่าไหร่บ้างคะ
ก็สูตรของเราก็คือจะมีก็คือ8 4 4 2
8 4ก็คืออันนี้ 8
ถูกต้อง
4
4 4 แล้วก็
สี่ สอง
2นอกนั้นก็คือจะเหลือแค่สารเหนียวกับน้ำมันพืชใส่พอให้มันมีกลิ่นหอมนิดหน่อยเพิ่มไขมันปลาจะชอบกิน
อ่ะ ค่ะ แล้วอันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นเศษข้าวนะฮะเศษข้าวธรรมดาที่เราเหลือทิ้งเนี่ยฮะหรือเหลือจะพวกผลไม้ก็ได้แทนสารเหนียวทำให้อาหารนี่จับตัวกันมากขึ้น
เข้า ค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้หนูช่วยละกัน
ตักมาเลยครับ
อันนี้จะเป็น
8ส่วน
8ส่วน 8ส่วนก็คืออันนี้ 8 ถ้วยนะคะ
8 ก็คือ8 ถ้วยนะครับ ครับ
แล้ว
ต่อไปก็4นะครับ
สี่ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ผักตบชวาได้ครับ4 ส่วนตักให้เต็มถ้วยมา
สี่ถ้วยนะคะ
อ้าวลำอีก4ส่วน
ลามีสี่ส่วน ใส่ผักป่นสองส่วนนะคะ
ใช่ครับ ครับ ในการที่เราคลุกเคล้าในรอบหนึ่งเนี่ยก็ให้เอาน้ำมันพืชนะมาโรยใส่เพื่อ เร่งความหอมได้เลยครับอาจจะสักนิดหน่อยนะครับ
อ๋ออันนี้ตัก ใส่ยังไงคะสารเหนียวนี่
ใส่มาสักจานหนึ่งก็พอ ปัญหามันอยู่ที่ว่าพรุ่งนี้พอเราหว่านลงน้ำเนี่ยมันกระจายตัว
ค่ะ
เราควรจะไปทำเป็นอัดเม็ดแต่การอัดเม็ดเนี่ย เครื่องที่อัดเม็ดแล้วลอยน้ำได้อาหารเนี่ย ตัวเล็กที่สุดก็คือ 700,000 บาทเพราะเราไม่มีเครื่องราคาแพงเราก็หาวัสดุที่ลอยน้ำได้อย่างเช่น กากมะพร้าว
มะพร้าวผักตบชวา
ผักตบชวานี่ลอยน้ำได้เห็นไหมลำก็ยังลอยน้ำได้คลุกเคล้าแต่ให้ต้องยังคงยืนอยู่ที่ว่า ต้องมีโปรตีนนะ ถ้าเราตากแดดให้แห้งเนี่ยก็คงจะใช้เวลาสัก2แดดแล้วสามารถเก็บไว้ใช้เนี่ยอย่างน้อยๆก็เก็บไว้20วันไม่แนะนำให้ทำอาหารพวกนี้เก็บไว้นาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราทำเหลือจากสิ่งที่เหลือใช้อย่างเช่นอาจจะเป็นข้าวที่บูดแล้วอาจจะเป็นน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วแม้กระทั่งในเรื่องของกากมะพร้าวอะไรกันแล้วแต่พวกนี้โอกาสที่จะเหม็นหืนเนี่ยทำให้อาหารมีกลิ่นเหม็นเนี่ยนะ หนังสือต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับงานของในหลวงนะครับ อย่างเช่นเรื่องของทฤษฎีใหม่ อันนี้จะเป็นถ้วยพระราชทานนะครับเป็นถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพ เป็นการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่2ที่ผ่านมานะครับ อันนี้จะเป็นถ้วยพระราชทานเหมือนกันของสมเด็จพระเทพซึ่งจะเป็นของลูกชายเขาได้ในนามของแฟนต้ายุวทูตครั้งที่13นะครับ
คุณสุพจน์ได้มีใครนะคะที่เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตบ้างคะ
สำหรับต้นแบบนี้ก็คงจะเป็นงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเพราะว่าเราทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือตามรอยเท้าพ่อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหลายคนก็ต้องเอาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นต้นแบบ ซึ่งพระองค์ท่านได้ทำ จนเห็นแล้วว่าประสบความสำเร็จไปทั้งหมดพวกเราก็เพียงแต่มาประยุกต์ใช้เท่านั้นเองครับ
วันนี้มีความภาคภูมิใจอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจอันสูงสุดนะครับเพราะว่าจากการที่เราน้อมนำเอาหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เนี่ยจนกระทั่งประสบความสำเร็จ จนมีหลายคนเนี่ยนะครับเขาสนใจแล้วก็มาเรียนรู้กับเราเนี่ยนะนั่นเท่ากับว่าเราก็ได้สนองงานของพระองค์ท่านด้วย
ถ้าเกิดว่ามีเกษตรกรท่านไหนนะคะสนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อกับคุณสุพจน์ได้ทางไหนคะ
ก็สำหรับเกษตรกรทั่วไปนะฮะถ้าจะติดต่อกันโดยตรงก็คือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ค่ะที่เบอร์อะไรคะ ค่ะ
081 041 0911 นะฮะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะสัมผัสเห็นได้เร็วมากที่สุดก็เข้าไปดูใน
ค่ะ
Facebook นะครับ พิมพ์คำภาษาไทยว่าสุพจน์โคมณีเข้าไปก็จะเห็นในกิจกรรมของศูนย์ทั้งหมด
ค่ะ
ซึ่งเราจะนำภาพลงไว้นะครับ ส่วนในเรื่องของคนที่อยากเข้ามาเรียนรู้จริงๆก็สามารถเรียนเชิญได้ที่ศูนย์เลยครับผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยนะ
ที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง
ที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต่ายและคุณสุพจน์แล้วนะคะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุพจน์โคมณีเป็นเกษตรกรตัวอย่างอีกท่านหนึ่ง ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ได้ไว้วางใจให้เป็นวิทยากร เพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่ประชาชนคนอื่นๆสำหรับวันนี้เวลาของรายการคิดดีทำดีก็ได้หมดลงแล้ว พบกับรายการคิดดีทำดีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ชมรายการคิดดีทำดีสามารถร่วมติชมรายการได้ครับ โดยโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแห่งนี้ รายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้
ปัญหามันอยู่ที่ว่าพรุ่งนี้พอเราหว่านลงน้ำเนี่ยมันกระจายตัว
ค่ะ
เราควรจะไปทำเป็นอัดเม็ดแต่การอัดเม็ดเนี่ย เครื่องที่อัดเม็ดแล้วลอยน้ำได้อาหารเนี่ย ตัวเล็กที่สุดก็คือ 700,000 บาทเพราะเราไม่มีเครื่องราคาแพงเราก็หาวัสดุที่ลอยน้ำได้อย่างเช่นกากมะพร้าว
กะมะพร้าวผักตบชวา
ผักตบชวานี่ลอยน้ำได้เห็นไหมลำก็ยังลอยน้ำได้คลุกเคล้าแต่ต้องยังคงยืนอยู่ที่ว่า ต้องมีโปรตีนนะ เพราะว่าเอาลอยน้ำอย่างเดียวเดี๋ยวคนไปเอาโฟมอะไรกิน <laughs> เสร็จแล้วครับเนี่ยเราก็